ตอนที่ปลุกพิษขึ้นมาเนี่ย เสียงนั้นหายไปแล้วพอเริ่มจะเคลิ้มหลับ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก เป็นเสียงเคาะประตูเบาๆ เคาะไม่ถี่ เคาะ 2-3 ทีแล้วหายไป แล้วก็เคาะอีก ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ เจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ตามสัญญาค่ะทุกคนที่มีคนขอมาว่าให้แหม่มเล่าเรื่องหลอนเล่าเรื่องหลอนเรื่องหลอนบ้างนะคะแหม่มก็ไม่รู้ว่าแค่ไหนถึงเรียกว่าหลอนนะคะ แต่มีประสบการณ์นะคะแหม่มเจอประสบการณ์หลอนนะคะแหม่มจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นานมาแล้วนะคะทุกคน ถึงแม้ว่านานมาแล้วนะคะ แต่ความทรงจำและภาพที่เห็นติดตาอยู่ในวันนั้นเนี่ยมันยังอยู่ในหัวของแหม่มแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยแหม่มไม่มีกล้องถ่ายรูปไม่มีมือถือ ไม่มีอะไรที่จะเก็บเป็นภาพหรือเป็นอะไรไว้ได้นอกจากความทรงจำนะคะ ขอย้อนเวลาไปไกลๆนิดนึงนะคะ เอาอีกละ อารัมภบทไปไกลๆอีกละ ถ้าใครไม่ชอบก็กดข้ามๆไปก็ได้ แล้วก็มาฟังเนื้อเรื่องเลยทีเดียวก็ได้ แต่เผื่อบางคนยังไม่รู้จักแหม่มหรือว่ายังไม่เคยได้ฟังคลิปเก่าๆของแหม่มนะคะ แหม่มขอย้อนเวลาไปนิดนึงว่า สมัยก่อนตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยแหม่มเป็น BA นะคะ เป็น BA ขายเครื่องสำอางนะคะ ก็ตอนนั้นก็อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ภูเก็ตเสร็จแล้วก็ย้ายไปป่าตอง ตอนที่ป่าตองเปิดห้างแรกของป่าตองนะคะ ใครรู้บ้างห้างแรกของป่าตองคืออะไร เขียนคอมเมนต์ไว้ ไม่มีรางวัลนะ <laughs> แค่สนุกกันเฉยๆ โอเค ห้างแรกของป่าตองนะคะ พอเขาสร้างเสร็จอะไรเสร็จ เขาก็จะคัดพนักงานหรือว่าเลือกพนักงานให้ไปลงที่นั่น ทีนี้แหม่มก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกเรื่องภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่ได้เก่ง แต่ด้วยที่เป็นน้องใหม่แล้วคนที่เขาอยู่เก่าๆที่ภูเก็ตเนี่ยเขาไม่อยากย้ายไปป่าตอง ถ้าใครโดนย้ายไปป่าตองเนี่ยมีความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจมาก เพราะว่าเหมือนเป็นลูกเมียน้อยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าลูกเมียน้อยไม่ดีนะ ถ้าใครเป็นลูกเมียน้อยก็อย่ามาว่าแหม่มนะ คือแหม่มอยากจะพูดให้เห็นภาพเท่านั้นเองนะว่า เหมือนกับเขาไม่รักเรา เหมือนกับเขาไม่อยากให้เราอยู่บ้านใหญ่อ่ะ เขาจะส่งให้เราไปอยู่ในป่า อยู่บ้านเล็ก อยู่บ้านสวนอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยทุกคนที่โดนส่งไปที่ป่าตองเนี่ยจะไม่ชอบเลย จะไม่มีความสุขเลย จะไม่มีความอยากไปป่าตอง เพราะว่าป่าตองสำหรับเราคนในพื้นที่นะคะ ไปอยู่ป่าตองอ่ะ ฟังสิอยู่ในป่าน่ะ ป่าตองไม่อยากไป อยากอยู่ในเมือง อยู่อำเภอเมือง เพราะว่าห้างที่เราอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ย โอเชียนภูเก็ตเนี่ยคือห้างใหญ่มากเนาะ มีตั้งหลายชั้น แล้วก็อยากอยู่ที่นั่นเพราะความเคยชิน แต่ก็ขัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าบริษัท ให้ไปแล้วเราเป็นเด็กใหม่เนาะ แล้วส่วนมากเด็กใหม่ก็ เขารับมาฝึกงานที่นั่น พอห้างเสร็จเขาก็ส่งไปอยู่ที่โน่น แล้วแหม่มก็ ตอนที่อยู่ภูเก็ตเนี่ยแหม่มยังเป็นพนักงานน้องใหม่ใส่ขาวดำนะคะเหมือนที่ชุดนักศึกษาใส่นะกระโปรงดำเสื้อสีขาวแต่พอไปประจำที่ห้างที่ป่าตองเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นพนักงานบรรจุแล้วเต็มตัวแล้วก็มีความ ภูมิใจแล้วก็เงินเดือนก็เยอะขึ้นก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะพอไปถึงที่ป่าตองแหม่มก็ได้รับยูนิฟอร์มเงินเดือนเพิ่มขึ้นอะไรต่างๆนะคะ พอไปอยู่ที่ป่าตองนะคะสักพักหนึ่งก็เคยเล่าไปแล้วนะว่าทำไมถึงได้หนีออกจากป่าตองถ้าใครยังไม่เคยได้ฟังนะคะแหม่มไม่รู้ว่าคลิปไหนแล้วนะเล่าไปเยอะจนจำไม่ได้แล้วทุกคนถ้าใครอยากฟังอีกก็เดี๋ยวจะ เล่าอีกรอบนึงก็ได้นะเพราะเล่ากี่รอบมันก็เหมือนเดิมอะเพราะมันเป็นเรื่องเดิม <laughs> ไม่ได้แต่งเติมอะไรนะคะ พอไปอยู่ป่าตองได้สักพักใหญ่ๆเลยนะคะเป็นปีเลยนะคะก็ไป แอบรักผัวชาวบ้านเขาแอบรักผัวชาวบ้านเขา <laughs> ไปแอบรักผัวชาวบ้านเขาแล้วเขาจับได้ แต่เขา ยังจับไม่ได้ว่าคนไหนแน่นอนแต่เขาใกล้ตัวเรามากเลยเพราะว่าเขามาหาตัวเราแล้วอะไรอย่างนี้แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่พอเรารู้ตัวนะคะเราก็ย้ายหนีเลยค่ะโทรเข้าบริษัทบอกว่าไม่เอาละไม่อยู่แล้วป่าตองขอย้ายการที่เป็น PC หรือ BA ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่บริษัทเรามีเชลหรือว่ามีสาขาอยู่ที่นั่นทั่วประเทศไทยเลยนะคะซึ่งเราก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับห้างที่เราไปเนาะเราขึ้นอยู่กับบริษัทแม่ที่กรุงเทพแล้วก็มีเงินเดือนมีคอมมิชชั่นมีอะไรต่างๆนะคะ พอไม่ถูกใจตรงไหนหรือมีปัญหาตรงไหนที่มันไม่ ร้ายแรงนะคะบริษัทก็ยินดีย้ายเราไปและในสมัยนั้นนะคะถ้าเราไม่ย้ายตัวเองบริษัทก็จับเราย้ายได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าใครมีแฟนสมมติว่าแหม่มไปอยู่ที่ป่าตองแล้วแหม่มมีแฟนคือแหม่มไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมสมัยนั้นเนี่ยพวกเราชาว BA หรือ PC เนี่ยไปประจำที่ไหนแล้วมีแฟนที่นั่นเนี่ยบริษัทจะชอบจับพวกเราย้ายให้แยกกับแฟนไม่เข้าใจเหมือนกันบาปนะคะเนี่ยใครเคยทำแบบนี้ไหมใครเคยเป็นเซลล์บริษัทต่างๆไหมแล้วจับ PC แยกกับแฟนเขาบาปนะคะคุณ <laughs> จริงๆแล้วก็แบบแหม่มเห็นเยอะเห็นหลายคู่มากเลยร้องไห้ฟูมฟายอ้าวทำไมเกิดอะไรขึ้นโอ้บริษัทสั่งย้ายแบบใช้คำพูดเหมือนราชการเลยนะคะทุกคนคำว่าบริษัทสั่งย้ายเนี่ยเป็นอะไรที่ฟังแล้วเสียใจแล้วก็แย่มากๆนะคะคือทำอะไรผิดส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรผิดนอกจากมีแฟนพอมีแฟนเขาจะจับเราย้าย สมัยนั้นเนี่ยเราก็ยังเด็กๆกันนะคะ18 19 20ถ้าใครทำงานในห้างตอนนั้นเนี่ยอายุ25เนี่ยถือว่าแก่มากๆเลยนะคะตอนนั้นแหม่มจำได้ว่าตอนที่แหม่มทำอยู่ที่ป่าตองเนี่ยแหม่มก็ประมาณ18นะคะ17 18 19ประมาณเนี้ยนะคะพอมีเพื่อนรุ่นพี่เขาบอกว่าเขาอายุ25นี่แหม่มบอกโอ้ my god แบบ ฉันไม่มีวันที่จะแก่ขนาดนี้ <laughs> แก่มาก แก่จนอธิบายไม่ได้อะ25แก่มากนั่นแหละทีนี้ พอมีคนมาถามถึงว่าไหนอะคนใส่ชุดสีชมพูได้ข่าวว่ามันนั่งรถไปเที่ยวกับผัวฉันทุกวันโน่นนี่นั่นแม่มก็ อุ๊ยตาย ฉันชุดสีชมพู แล้วก็นั่งรถไปเที่ยวกับผู้ชายทุกเช้าก่อนที่จะเข้างาน ตายละ ต้องเป็นฉันแน่ๆ ในตอนนั้นไม่ได้พูดเพราะขนาดนี้นะต้องเป็นกูแน่ๆ <laughs> แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรเขาไป ก็สืบไปสืบมาก็รู้ตัวว่าเป็นเราแน่นอนแล้วก็เลยโทรเข้าบริษัทคุยกับเพื่อนก่อนคุยกับเพื่อนสนิทก่อนนะเพื่อนซีปึ๊กเลยนะคะเพื่อนซีปึ๊กคนนี้ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เมืองนอกเหมือนกันนะคะประเทศใกล้ๆกันนี่นะคะก็อยู่สวิตนี่เองนะคะเพื่อนซีปึ๊กคนนี้ และหลังจากนั้นก็บอกเพื่อนซีก่อนว่าเธอฉันจะไม่อยู่ที่นี่แล้วฉันอยากย้ายไปเชียงใหม่เคยเล่าไปแล้วนะขอเล่าอีกนิดนึงอยากย้ายไปเชียงใหม่จากนั้นเพื่อนซีก็บอกว่าโอ้เชียงใหม่ก็ดีเนาะฉันก็ชอบไปเราโทรหาบริษัทกันเลยไหมโทรเลยโทรเลยโทรเดี๋ยวนี้เลยเอางั้นเธอโทรก่อนสิจันสุดา ฉันเหรอฉันโทรก่อนเหรอสมัยนั้นเราหยอดเหรียญ5นะคะเราไม่มีโทรศัพท์เป็นของตัวเองเนาะที่ฝ่ายบุคคลเนี่ยจะมีโทรศัพท์เครื่องสีแดงๆเขียวๆเครื่องใหญ่ๆนะคะที่หยอดเหรียญ5ลงไปแล้วก็กดตัวเลขตืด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 นะโอเคฉันโทรก่อนก็ได้เดี๋ยวเธอไปนะฉันไปก่อนก็ลงไปที่ฝ่ายบุคคลโทรศัพท์เสร็จ
โทรหาบริษัทว่า
พี่วรรณพรจันสุดาเองนะคะจันสุดา BA จากป่าตองภูเก็ตนะคะจันสุดาขอย้ายได้ไหมคะพี่ตอนนี้มีเชียงใหม่ว่างไหมอยากลงเชียงใหม่มากๆเลยอ้าวทำไมมีปัญหาอะไรหรอ ไม่มีปัญหาอะไรพี่คืออยากย้ายอยากเปลี่ยนที่อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เลยจันสุดาได้แต่เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวจะติดต่อกลับว่าเชียงใหม่ตอนนี้ว่างหรือเปล่าโอเค วางหูแล้วก็ขึ้นมาหาเพื่อนรัก เพื่อนเขาจะโทรแล้วบริษัทบอกว่าเดี๋ยวเขาเช็คก่อนว่าเชียงใหม่ว่างหรือเปล่า
ฉันโทรกลับ เดี๋ยว
ถึงตาเธอแล้วนะเธอต้องไป เดี๋ยวฉันไปเพื่อนฉันไปไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยโอเคไป เราก็ตกลงปลงใจกันแล้วว่าเราจะไปเชียงใหม่นะคะจากนั้นก็เพื่อนก็ไปโทร ฉันก็โทรแล้วบริษัทก็บอกว่าให้รอ รอไปรอมาสรุปแหม่มได้ย้ายก่อนนะคะแหม่มได้ย้ายก่อนเพื่อนรักคนนี้นะคะและนี่ก็คือที่มาที่แหม่มได้ไปพัทยา พอไปอยู่ที่พัทยาสักพักหนึ่งนะคะบริษัทก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะเปิดเชลฟ์ที่ตรงนั้นที่ตรงนี้จะไปจัดรายการตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นนะคะเขาก็ให้เราเนี่ยพนักงานเก่าที่รู้งานแล้วเนี่ยไปเปิดเชลฟ์ใหม่ๆตามที่ต่างๆหรือที่ไหนที่มีจัดรายการเขาก็จะให้เราไปกับเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าเด็กฝึกงานนะคะแต่ในวันที่เราไปถึงห้างนั้นๆในวันแรกเนี่ยส่วนมากเซลล์ก็จะมารับเราจากกรุงเทพนะคะก็จะขับรถแล้วก็พร้อมเอาของมาเต็มรถเลยนะคะเพราะเครื่องสำอางที่เราขายนะคะเต็มรถเลยแล้วก็ไปเปิดเชลฟ์กันนะคะแหม่มก็ไปมาหลายที่นะคะจันทบุรีแปดริ้ว
จะ
ระยองต่างๆนะคะ ทีนี้คลิปนี้เนี่ยแหม่มจะมาเล่าคลิปของบ้านฉางนะคะ บ้านฉางที่ระยอง ถ้าใครรุ่นราวคราวเดียวกับแหม่มนะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่บ้านฉางมีห้างอยู่ห้างหนึ่งนะคะ เปิดห้างใหม่ แหม่มจำชื่อไม่ได้ 100% แล้วนะคะ ว่าชื่อ Eastern Plaza Western Plaza อะไรสักอย่างแหม่มจำไม่ได้แล้วถ้าเกิดใครอยู่แถวนั้นแล้วเกิดยุคเดียวกันกับแหม่มนะ ก็คอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้นะคะ แหม่มจำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าตอนนั้นแหม่มแค่ไปจัดรายการที่นั่นอยู่แค่1เดือนนะคะ แล้วก็นานมากแล้วเนาะนี่ก็แหม่มตอนนี้ก็ย่าง48แล้ว แล้วเรื่องนี้ตอนนั้นแหม่มก็อายุ20นะประมาณนั้นนะนานมากแล้วนะคะ แต่ก็อยากเล่าเนาะเรื่องหลอนๆ โอเค เราก็ไปถึงที่บ้านฉางพร้อมกับรุ่นน้องคนหนึ่งที่มาจากศรีราชานะคะ เซลก็รับรุ่นน้องคนนี้มาจากศรีราชา แล้วก็แวะรับแหม่มที่พัทยาแล้วก็ไปบ้านฉางกัน เราก็ไปถึงที่ห้างนี้นะคะ จัดของกันทั้งวัน2วันเลยนะคะ จนวันห้างเปิดที่แหม่มไปจัดของเนี่ยนะคะ เป็นวันที่ห้างเปิดวันแรกเลย คือรุ่นแรกรุ่นบุกเบิกของห้างนี้เลยสมัยนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ ห้างนี้ จากนั้นเราก็จัดของอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย เซลก็บอกว่าป่ะเราไปหาโรงแรมพักกันที่นี่ เพราะว่าให้เดินทางกลับพัทยาหรือศรีราชาเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันไกลแล้วก็ จะเสียเวลาในการทำงานด้วยนะคะ ทุกๆที่เวลาเซลล์พาเราไปจัดรายการเนี่ยที่ชลบุรีแปดริ้วหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยช่วยกันจัดของเสร็จเซลล์ก็จะพาเราไปหาโรงแรมนะคะ สมัยนั้นเราไม่มีการจองโรงแรมออนไลน์กันหรือโทรจองกันนะคะ ก็คือ walk in เข้าไปเลยไปถามเลย และโรงแรมแต่ละที่ที่เซลล์พาเราไปนะคะก็เป็นโรงแรมราคาถูกที่เราเรียกว่าโรงแรมจิ้งหรีดนะคะ ไม่ใช่ดูถูกนะคะ ไม่ใช่ดูถูกโรงแรมนะคะ ทุกคน โรงแรมจิ้งหรีดก็หมายถึงว่าเป็นโรงแรมเก่าๆแก่ๆที่มีเสียงจิ้งหรีดร้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แหม่มเข้าใจถูกไหมเรียกแบบนี้ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่แหม่มเข้าใจแบบนี้นะว่าโรงแรมจิ้งหรีดก็คือโรงแรมเก่าๆที่มีเสียงจิ้งหรีดนะคะ จากนั้นที่บ้านฉางเราก็ได้โรงแรมที่หนึ่งอยู่ในบ้านฉางเลยนะคะ แล้วก็มาทำงานเนี่ยก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมานะคะ มาที่ห้างนี้ ห้างเปิด 10 โมงเช้าปิด 3 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณนี้นะคะ ทีนี้ช่วงที่เลิกงานเนี่ย เซลล์เขาหาโรงแรมอะไรให้เราเสร็จแล้ว เขาก็ทำสัญญาเช่าแล้วก็จ่ายเองอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปพักแล้วเซลล์ก็กลับกรุงเทพนะคะ เซลล์เนี่ยไม่ค่อยอยู่กับเรานะคะ เขาก็ จะไปเรื่อยๆ หรือว่าไปจังหวัดอื่นต่อนะคะ เพราะว่ามันเป็นสายงานของเขาในสายนั้นเขาก็จะไปที่อื่นต่อ จากนั้นแหม่มก็อยู่ที่นั่นกับน้องคนนึงนะคะ แหม่มให้ชื่อว่าน้องพิษนะคะ น้องพิษแหม่มอยู่กับน้องพิษนะคะ เขามาจากศรีราชาเนาะพอเลิกงานเสร็จแล้วก็กลับไปนอนที่โรงแรมกัน วันแรกยังไม่รู้สึกอะไร แต่ก็มีความว่า เฮ้ยทำไมมัน เงียบเหงาวังเวงมากเลยอะพิษดูแปลกๆไหมโรงแรมเนี้ยเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่ เราอยู่แค่ไม่กี่วันเองเดือนเดียวเนี่ยไม่นานเดี๋ยวเราก็กลับแล้วทำใจ ทำใจ ตอนเวลาเราเลิกงานแล้วเดินเข้าโรงแรมไปเนี่ยจะมีพวกผู้ชายนั่งอยู่ที่ข้างหน้านะคะไม่ค่อยมีผู้หญิงนะคะผู้ชายนั่งก็จะดื่มน้ำดื่มเหล้าดื่มเบียร์แหม่มก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ส่วนมากจะเห็นแต่ผู้ชาย เราก็เดินเข้าไปแบบกล้าๆกลัวๆนะคะแต่ก็ต้องอยู่เนาะเลือกไม่ได้เซลล์จัดให้แล้วจ่ายให้แล้วนะคะจากนั้นเราก็ไปทำงานอีกและที่ทำงานของเรานะคะเราได้รู้จักกับพี่ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาทำความสะอาดที่ห้างนั้น แล้วเขาก็จะมาคุยมาพูดมาหยอกล้ออะไรอย่างนี้นะคะแหม่มกับน้องพิษก็ว่า เฮ้ยพิษ คุยเอาไว้นะเดี๋ยวให้เขาไปส่งเราที่โรงแรม เราจะได้ไม่กลัวแล้วจะให้เขาไปส่งเราถึงหน้าห้องเวลาผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงโรงแรมนั้นเขาเห็นเนี่ยเขาจะได้เห็นว่าเราอ่ะมีผู้ชายเรามีแฟนเราไม่ได้อยู่คนเดียว ดีพี่แหมไอเดียดีนะพี่ได้เดี๋ยวเราต้องคุยเจ้าแจ๊กับพี่คนนี้ไว้นะเผื่อแกไปส่งเนาะ แล้วเราก็จัดการเลยนะคะ ก็ ระหว่างที่ขายของไปคุยไปพี่คนนี้เขาก็มาคุยมาทักทายแหม่มก็คิดว่าเขาก็อยากจะเจ้าแจ๊กับพนักงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนั้นก็อายุน่าจะมากกว่าเราสักไม่ถึง10ปีนะคะก็ยังโอเคยังดูดีอยู่ยังคุยสนุกอยู่อะไรอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็บอกว่า พี่เขาก็ถามว่าพักกันอยู่ที่ไหนเหรอแหมเข้าทางเลยนะคะทุกคนอ๋อพักโรงแรมบ้านฉางพี่เนี่ยโรงแรมบ้านฉางตรงเนี้ยเลิกงานก็ไปมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันบางทีก็เดินพี่แต่มันเปลี่ยวหน่อยเนาะมืดๆช่วงนั้นเนี่ยที่เราอยู่ที่บ้านฉางนะคะก็ยังเปลี่ยวๆยังเงียบนะคะยังไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้แหม่มก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะแหม่มคิดว่าตอนนี้โอ้โหแหม่มคงจำไม่ได้แล้วนะคะทุกคน พี่เขาก็บอกว่า เลิกงานแล้วให้พี่ไปส่งไหมล่ะ เข้าทางทุกคน น้องพีทก็มองแหม่มก็มองโอเคได้เลยพี่ไปด้วยกันนะไปด้วยกันก็ไม่ได้คิดว่าพี่เขามีรถยนต์นะคะก็คิดว่าเขามีมอเตอร์ไซค์ไปส่ง แต่เขามีรถยนต์ตรงนั้นเขามีรถปิกอัพหรืออะไรเนี่ยนะคะเขาก็ต้องมีรถยนต์นะเขามีพนักงานแล้วก็เป็นบริษัทรับเหมาทำความสะอาดเขาต้องขนของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจากนั้นพี่เขาก็ไปส่งที่ห้องในวันแรกผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างหน้าโรงแรมนั้นเขาก็เห็นนะคะพี่เขาก็ไปส่งที่หน้าห้องแล้วเขาก็กลับไปในวันแรก เป็นสุภาพบุรุษมากเลยเราก็แบบได้ใจได้ใจวันหน้าก็อยากให้เขาไปส่งอีกพิษ วันนี้คิวแก ให้แกคุยกับพี่คนนี้เนาะเดี๋ยวให้เขาไปส่งเราอีก ได้พี่ พนักงานห้างเครื่องสำอางแต่งตัวสวยดูดี หลงตัวเองเนาะก็คุยกับพี่เขาอีกพี่วันนี้ไปส่งอีกนะแล้วซื้อของไปกินกัน พี่วันนี้ไปเที่ยวที่ห้องอีกไหมซื้อของไปกินด้วยกันก็ได้ นั่นชวนเข้าห้องเลยนะตอนนี้เขาก็โอเคได้เลยเดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวเจอกันนะ พี่เขาก็เตรียมเลยนะคะเครื่องดื่มอาหารขนมอะไรเขาก็เตรียมเลยนะ แล้วเขาก็มาส่งเราที่ห้องแล้วก็นั่งคุยกันอยู่ที่ห้องแล้วพี่เขาดื่มเบียร์แต่เรายังดื่มไม่เป็นนะคะก็20น้องพิษเนี่ยอายุน่าจะน้อยกว่าแหม่มสัก2ปีนะคะดื่มไม่เป็นแต่พี่คนนั้นเนี่ย เขาแบบไม่ใช่รุ่นพี่แล้วมั้งรุ่นน้าแล้วมั้งนะตอนนั้นเนาะเขาดื่มเป็นแต่เราก็ทานขนมอะไรที่เขาซื้อมาคุยกันนู่นนี่นั่นเสร็จเขาก็กลับก็ไม่มีอะไรนะคะแต่เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจมากเลยเพราะว่าเราอยากให้คนข้างนอกเห็นว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะเรามีคน take care นะเรามีแฟนนะเรามีผู้ชายนะอะไรอย่างนี้ที่คอยปกป้องเราได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างนอก เห็น และอาจจะไม่คิดอะไร ไม่ได้ทำอะไร แต่สิ่งที่ไม่มีตัวตน เขาไม่รู้เขาไม่เห็น แล้วถ้าเขาคิดจะทำอะไร เขาก็ไม่ได้สนใจ ว่าใครมาส่งเราเรามีแฟนหรือไม่ใครปกป้องเราหรือเปล่า และหลังจากวันนั้นนะคะ เมื่อพี่เขามาดื่มเบียร์ทานอาหารอะไรเสร็จแล้วก็อยู่ดึกพอสมควร เขาก็บอกว่าโอเคเขาจะต้องกลับแล้วนะ โอเคพิษก็บอกว่าโอ้พี่หนูเหนื่อยมากหนูง่วงมากเลยหนูรออยู่ตลอดเลยว่าพี่เขานี่เมื่อไหร่จะกลับสักทีที่จริงอ่ะหนูอยากให้เขามาส่งแล้วกลับไปเลยแล้วก็รอบหน้ามาส่งอีกขอแค่นั้นจริงๆแต่โอเคเขามาส่งแล้วก็ให้เขาคุยไปแล้วเราก็ต้องทนง่วงทนเหนื่อย พอพี่ก็กลับไปเสร็จพิษก็บอกว่าพี่หนูขออาบน้ำก่อนนะโอเคได้เลยไปเลยพิษไม่เป็นไร พิษก็ไปอาบน้ำอะไรเสร็จแต่งชุดนอนอะไรเสร็จขึ้นเตียงหลับเลยหลับเป็นตายเลยหลับแบบสลบเลยคือเหนื่อยจริงๆส่วนแหม่มก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดนอนขึ้นเตียง
หลังพิษ
แล้วก็ล้มตัวลงนอน ก็เหนื่อยเหมือนกันคิดว่านอนหลับสนิทมากๆในคืนนั้น แต่ อยู่ๆแหม่มได้ยินเสียงประตู
เสียง
แล้วแหม่มก็ตื่น แล้วไม่พูด ไม่ขาน แล้วนั้นก็ดังขึ้นอีก
เสียง
แหม่มก็เรียกพิษ พิษ พิษแหม่มก็ใช้ข้อศอกนะ ไปเขย่าตัวเขาหรือว่าไปเขาเรียกอะไรข้อศอกสะกิดสะกิดกับข้อศอกสะกิดยังไงไม่รู้ลองดู <laughs> สะกิดพิษพิษพิษก็พลิกตัวอะไรพี่
ตื่น
ตื่นเร็วใครมาเคาะประตู อะไรพี่ไม่มีนอนเถอะดึกแล้วง่วงเหนื่อยนอน ก็นอน เรานอนเตียงเดียวกันนะคะเป็นเตียงใหญ่ และแหม่มก็พยายามหลับตานอน ตอนที่ปลุกพิษขึ้นมาเนี่ย เสียงนั้นหายไปแล้วพอเริ่มจะเคลิ้มหลับ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก เป็นเสียงเคาะประตูเบาๆ เคาะไม่ถี่ เคาะ 2-3 ทีแล้วหายไป แล้วก็เคาะอีก แหม่มใจระทึกมากๆเลย ไม่รู้ว่าเป็นพี่คนที่มานั่งดื่มด้วยกันเมื่อกี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นผู้ชายกลุ่มนั้นที่นั่งอยู่ข้างหน้าที่เราเห็นทุกๆวัน หรือว่าเป็นใครที่เราคิดไม่ถึง แต่แหม่มก็ไม่กล้าขาน เคยไหมคะ ใครที่อยู่บ้านนอก หรือมาจากต่างจังหวัดมาจากบ้านนอก ก็อาจจะเคยได้ยินคำนี้ว่า ถ้าเราเข้าป่าหรือไปไหนใครเรียกชื่อของเรา ถ้าเราไม่เห็นตัวไม่ให้ขานรับ คำนี้แหม่มจำได้ติดใจเลยนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย แหม่มจะเข้าป่ากับแม่ไปหาผักหาอะไรมาขายมาทานกัน แล้วแม่ก็สั่งบ่อยๆว่า ถ้าได้ยินใครเรียกชื่อเรา ห้ามขานรับนะลูก ห้ามเด็ดขาด แหม่มก็จำขึ้นใจมาจนบัดนี้จนวันนี้นะคะ ถ้าใครเรียกชื่อแหม่ม แหม่มแค่หันดู แต่แหม่มไม่เคยตอบรับเลยนะคะ เพราะมันฝังอยู่ในหัวว่า ใครเรียกเราให้เห็นก่อนแล้วค่อยตอบ เราก็เชื่อในสิ่งที่เราไม่เห็นตัวนะคะ แหม่มขอเล่าย้อนไปนิดนึงคือบ้านเป็นครอบครัวมโนรา
เนี่ย แหม่ม
ตั้งแต่บัมพบุรุษปู่ย่าตายายเลย แล้วเราก็เชื่อครูมโนรา เชื่อครูหมอ เชื่อตาหลวง เชื่อตาพราน เชื่อในสิ่งที่เราไม่เห็นตัว เชื่อในสิ่งที่หลายๆคนอาจไม่เชื่อ พอเวลาพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราบอกแบบนี้ เราก็มีความเชื่อ ว่าน่าจะใช่ เพราะว่าถ้ามีคนเรียกเรา อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นตัวก็ได้ อย่าไปขานรับ แม่บอกว่าถ้าเราขานรับแล้วเสียงนั้นไม่ใช่เสียงคนที่เรารู้จักหรือว่าเสียงคนที่มีตัวตนจริงๆ เขาก็รู้ว่าคือเรา สมมติว่ามีเสียงหนึ่งเรียกว่าแมม แล้วแมมไม่ได้หันดูไม่ได้ดูว่าใครไม่ได้เห็นว่าเป็นใครแมมก็บอกค่ะ เท่ากับว่าแมมยืนยันตัวตนแล้ว แล้วเขาก็จะมาเอาแมมไปได้ ในตอนที่แมมหลับ เวลาใครเรียกชื่อเรา ถ้าเราไม่เห็นตัวเขา เราก็อย่าไปขานนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เราไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน อย่าไปขานรับว่าเป็นเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ชื่อสวีทเซน สวัสดีค่ะ